หลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับนี่นะครับ พระมเหศวรนะฮะ พระมเหศวรนี่เป็นพิมพ์ ทางสุพรรณบุรีนะครับซึ่ง อาจารย์ตี๋เล็กนะครับ ได้นำพิมพ์นี้นะฮะ เอามาสร้างใหม่นะครับที่วัดนะฮะก็ปัจจุบันนี้ก็หลายปีแล้วนะครับ รุ่นนี้นะฮะสร้างก็หลายปีแล้วนะครับ เป็นพระหล่อนะฮะเนื้อชินเงินเหล็กไหลนะครับนี่นะครับพระ ที่ขึ้นชื่อด้านอยู่ยงคงกระพันนะครับคงกระพันชาตรีนะฮะนี่นะฮะ พระเห็นไหมฮะ นี่กลับมาอีกฝั่งหนึ่งฮะจะสวนกันนะครับเขาถึงเรียกมเหศวรนะฮะนี่นะครับ อ่า อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นพระนั่งกลับกันนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะฮะ นี่นะฮะซื้อหนึ่ง ได้หนึ่งนะฮะ มีพุทธคุณเพิ่มนะครับ นะฮะหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะครับนี่นะฮะ พระมเหศวรซึ่งปัจจุบันนี้ก็พบเห็นยากนะครับพบเห็นยากนะฮะ ไม่ค่อยจะมี ผู้ใดสร้างหรือวัดใดสร้างนะครับนี่นะฮะเนื้อสวยงามเป็นลุ้งแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ มเหศวรนะครับอาจารย์ตี๋เล็กรุ่นหนึ่งนะครับนี่แหละครับ